ค่ะต่อไปนะคะก็คือถึงวิธีการนึ่งขนมชั้นลาวานะคะ การนึ่งขนมชั้นลาวานะคะ นึ่งโดยใส่ซิลิโคนนะคะ คือซิลิโคนนี้ก็คือ แล้วแต่ว่าเราต้องการซิลิโคนรูปรูปแบบไหนคะ เราก็สั่งได้ตามอินเทอร์เน็ตหรือ Facebook นะคะค่ะ แต่การนึ่งขนมนะคะ ต้องนึ่งซิลิโคนก่อนทุกครั้ง เพราะว่าการนึ่งซิลิโคนมันจะทำให้ขนมแกะง่ายค่ะ ถ้าเราไม่นึ่งซิลิโคนก่อนนะคะ มันจะทำให้ขนมเราแกะยากค่ะ แล้วก็รูปทรงออกมาจะไม่สวยค่ะ ค่ะ พอซิลิโคนร้อนนะคะ ร้อนพอประมาณนะคะ ไม่ต้องร้อนมากค่ะ เราก็ทำการหยอดขนมชั้นได้เลยนะคะ แต่การหยอดขนมชั้นนะคะ เราต้องคนก่อนทุกครั้งนะคะ ค่ะ พอหยอดขนมชั้นเสร็จนะคะ เราก็นึ่งไว้ห้านาทีนะคะ ต่อไปนะคะ พอเรานึ่งผ่านไปห้านาทีแล้วนะคะ เราก็ทำการหยอดขนมชั้นที่สองนะคะ ถ้าขนมชั้นแรกสุกนะคะ มันจะเป็นสีใสๆค่ะ แต่ถ้ามันยังไม่สุกนะคะ มันก็จะยังเป็นสีขุ่นเหมือนเดิมค่ะค่ะ ค่ะ พอทีนี้นะคะ เราก็ทำการหยอด ขนมชั้นชั้นที่สองเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทิ้งไว้ห้านาทีเหมือนเดิมค่ะ ค่ะทีนี้นะคะ พอชั้นที่สามสุกแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ไส้ของขนมชั้นนะคะ ไส้วันนี้นะคะก็จะมี ไส้สตรอเบอรี่นะคะกับช็อกโกแลตค่ะ ค่ะ แต่อันนี้นะคะเราใส่ไส้เสร็จนะคะ เราก็จะเติมชั้นที่สามเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ มาดูกันนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ตาม การเติมขนมชั้นลาวานะคะ เราต้องคนก่อนทุกครั้งที่เติม ค่ะ เราก็เติมชั้นที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการนึ่งต่ออีกห้านาทีค่ะ ค่ะ ผ่านไปห้านาทีนะคะ ขนมชั้นของเราก็เป็นอันว่าสุกแล้วนะคะ สำหรับ ชั้นที่ห้านะคะ อันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเติมขนมชั้นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับชั้นสุดท้ายนะคะ เราจะนึ่งนานหน่อยนะคะ ก็นึ่งประมาณแปดนาทีนะคะ ค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าขนมชั้นลาวาของเราสุกหรือยังค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขนมชั้นเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็ก่อนจะแกะขนมชั้นนะคะ เราต้องทิ้งขนมชั้นไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถแกะขนมชั้นได้ค่ะ ปิดแก๊สกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้ เราก็ต้องรอขนมชั้นเย็นก่อนนะคะ เราถึงจะแกะได้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานึ่งขนมชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาทำการแกะขนมชั้นนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะขนมเรานะคะก็ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ มันก็เริ่มจะหายร้อนแล้วนะคะ ค่ะ เรามาแกะขนมกันเลยนะคะ วิธีการแกะนะคะก็คือแกะค่อยๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็คืออันนี้นะคะ ก็คือเสร็จแล้วนะคะ วิธีการทำขนมชั้นลาวาก็ไม่ยากนะคะ ง่ายๆเองเราก็จะได้ขนมชั้นที่อร่อยนะคะ